สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไอ ที ง่ายๆ สไตล์จับมือทำนะครับ สำหรับ อี พี นี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการส่งไฟล์อีกครั้ง เราสามารถที่จะส่งไฟล์กัน แบบว่าข้ามแพลตฟอร์มได้หมดเลย จาก Windows ไปโทรศัพท์ จากโทรศัพท์มา Windows ได้อีกเช่นกันนะฮะ อุปกรณ์แท็บเล็ต เอ่อ iPad เหล่านี้ก็ได้อีกเช่นกัน ขอแค่เราสามารถที่จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เท่านั้นเองนะครับ โดยระบบการส่งไฟล์ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ พี ทู พี นะครับ ไม่ต้องอัปโหลดไฟล์ขึ้นเซิร์ฟเวอร์ อัปโหลดไฟล์ขึ้นเซิร์ฟเวอร์เป็นอย่างไร ผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆนะครับว่าการอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปเก็บไว้บนเซิร์ฟเวอร์หรือบนคลาวด์ เช่นการอัปโหลดข้อมูลขึ้น Google Drive แล้วก็แชร์ลิงก์ให้เพื่อน อย่างนี้ก็คือการอัปโหลดไฟล์ขึ้นไปเก็บไว้บนคลาวด์หรือบนเซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการนั่นเอง แต่การส่งแบบ พี ทู พี ก็คือเราจะเริ่มอัปโหลดก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตอบรับนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองส่ง ไฟล์กันเลยนะครับ
Wincam list.
วิธีการก็คือให้เข้าไป
Run
ที่
H T T P S slash slash send anywhere dot com slash
ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ send anywhere dot com นะครับ
blank paste H
ซึ่งใน description ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้คุณผู้ชมได้กดนำไปใช้งานกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวสะกดกัน หน่อยนะครับ
H T T P S slash slash
send anywhere dot com นะครับ
S E N D Delta
S E N D
dash A N Y Yankee
dash A N Y
W H E R E Echo
W H E R E
dot C O M My
dot C O M
slash
นะครับ
desktop list Send Anywhere Google Chrome Send Anywhere document.
หากเป็นการเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็ต้องกด Control Home เขาก็จะมีการแจ้งนะครับว่าเว็บไซต์นี้มีการใช้คุกกี้นะครับ
This website uses cookies to enhance you.
เราก็กดตัว B
Cookie set accept all cookies button.
ต้อง accept all cookie นะครับ
Link current page logo to get missing image disc. Link current page.
โอเคหลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มอัปโหลดไฟล์กันได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะสามารถดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรมมาติดตั้งในคอมพิวเตอร์ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของการเข้าถึงสำหรับคนตาบอดผมก็แนะนำให้ใช้ผ่านเว็บไซต์นะครับ แต่ถ้าจะเป็นในโทรศัพท์ เราก็สามารถโหลด Send Anywhere ลงบนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราได้นะครับ
Link current page logo.
วันนี้ผมจะสาธิตวิธีการ Send Anywhere นะครับ โดยตอนนี้ผมมีคอมพิวเตอร์อยู่สองเครื่อง เครื่องนี้เป็นเครื่องหลักนะครับ ที่ใช้ทำสื่อวิดีโอ แล้วก็ผมก็ได้ทำการรีโมทเครื่องที่สองเอาไว้นะครับ ซึ่ง ถ้าคุณผู้ชมที่มีสายตาเลือนลางนะครับ หรือบุคคลทั่วไปก็จะไม่ได้เห็นจอในเครื่องที่สองนะครับ เพราะว่าเป็น เอ็น วี ดี เอ Remote นะครับ
Input key edit. Button unavailable.
หลังจากนั้นผมก็จะเลื่อนมาหาปุ่มอัปโหลดไฟล์นะครับ
Blank.
โดยแลนด์มาร์คสำคัญในการใช้งาน Send Anywhere นะครับ ก็จะมีด้วยกัน สอง ส่วนด้วยกันนะครับ อันดับที่หนึ่ง ส่วนการรับไฟล์นะครับ ก็กด Ctrl Home
Link current.
กดตัว E มา
Input key edit.
ก็จะเจอ Input Key เราก็ป้อนรหัส หก หลักที่ได้รับเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ส่งไฟล์นะครับ อันนี้คือแลนด์มาร์คที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่หนึ่ง ต่อมาส่วนที่สองครับ ให้เรากด
Link current.
Ctrl Home กดตัว E มาอีกครั้ง
Input key edit.
เจอ Input Key ไม่ต้องกด Space Bar เพื่อโฟกัสนะครับ กดเลื่อนลูกศรบนหา Send ครับ
Heading link ads link does link ad send blank send.
นี่นะครับ ก็จะเป็นการส่งไฟล์นะครับ เมื่อเราเจอ Send ก็กด Enter นะครับ
Open dialog file name.
ระบบก็จะขึ้น Browse File เหมือนกับการอัปโหลดไฟล์ขึ้น Google Drive หรือ
Items.
แนบไฟล์ในอีเมลเลยนะครับ
V L C Media Play Videos eight of twenty Items view.
ผมก็จะลอง
WinCam F thirty-one Voice four of five F thirty-one Video.
ผมก็จะลองแนบวิดีโอ
Item type M. Dialog blank send anywhere.
เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นวิดีโอของ ไอ ที ง่ายๆ สไตล์จับมือทำของเรานะฮะ
Send anywhere. Five, total one input key edit. Heading button send button email button link button unavailable direct blank.
หกร้อยจุดเจ็ดแปด
M B.
ก็ขนาด หกร้อยจุดเจ็ดแปด เอ็ม บี นะครับ
Blank button unavailable direct blank Expires in nine fifty-one.
หก
พอเรากด Send แล้วก็ให้กด Ctrl Home กด H ฮ่องกงมาที่
Waiting, heading level three.
Waiting นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรล่างดูคีย์นะครับ
Enter the six-digit key on the receiving device.
เขาก็จะบอกว่า Enter the six digit key ก็คือให้เราป้อนรหัส หก หลักที่อุปกรณ์ที่เราต้องการรับข้อมูลแล้วนะครับ ผมก็จะดูรหัสเลยนะครับ
Expires in nine seven button.
อายุการใช้งานนะครับ คีย์นี้ก็มีอายุประมาณก็มีอายุ สิบ นาทีนะครับ ก็จะนับถอยหลังเรื่อยๆนะครับ
หกสามสองศูนย์แปดเจ็ด
หกสามสองศูนย์แปดเจ็ด นะครับ คุณผู้ชมครับ หกสามสองศูนย์แปดเจ็ด รหัส หก หลักนี้ผมก็จะรีโมท ไป
Controlling remote machine.
เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เปิดไว้นะครับ
Input key edit.
ก็จะเจอ ช่อง
Link current input key edit.
Input Key หก อ่า เดี๋ยวผมดูรหัสใหม่อีกครั้งนะฮะ
Controlling
แปดศูนย์สองสามหก
button.
หกสามสองศูนย์แปดเจ็ด
Controlling remote machine.
โอเค หกสามสองศูนย์แปดเจ็ด
Input key edit.
มาป้อนเลยนะครับ
Six,
หก
three,
สามสองศูนย์แปดเจ็ด
two, zero, eight, seven.
หลังจากนั้นกด Enter
Link ads v link grow your business link ad link build your website no next edit link ads via no next heading no previous heading link current page link link pro link blank to get missing image to blank send link ads via link build your link ads via link row no next heading no previous head link link step into send anywhere file blank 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 close A D Rakuten Drive I M link terms of Raku close A D C L Lima
หลังจากนั้นเขาก็จะขึ้น
blank
โฆษณามานะครับเราก็กด
close A D C
Ctrl
Charlie
N แล้วก็กดเลื่อนลูกศรบนมาที่ Close Ad แล้วก็กด Space Bar นะ ครับ
Rakuten close A D link to no next heading receiving button cancel heading level three receiving link find your following X button no no next button copyright Rakuten's link privacy copy button link no link current complete blank heading level three complete link find your following heading blank to get missing image description blank heading level three complete.
ครับเมื่อระบบรับไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับคำว่า receiving ก็จะหายไปนะครับ
No next heading
เหลือแต่คำว่า
link
complete นะ ครับ
complete heading level three. Controlling local input key button unavailable in heading button OK total one files bullet six button OK total one files bullet six hundred point seven
ทีนี้เราย้อนกลับมาที่เครื่องของเรานะครับ
Windows Chrome browser total one files bullet six hundred point seven Windows Piscis Westernus profile Piscis Windows Chrome total one files bullet six hundred point seven eight megabyte button OK.
เขาก็จะมีสถานะขึ้นมานะครับว่าจำนวน
Total one files bullet six hundred point seven eight meg
หนึ่งไฟล์หกร้อยกว่าเมกะไบต์เนี่ยนะครับส่งเสร็จเรียบร้อย เราก็กดโอเคนะครับ
button OK. Input button unavailable.
ตอนนี้เครื่องที่ผมกดรับนะครับอีกเครื่องหนึ่งก็จะได้รับข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งความช้าเร็วของการรับส่งข้อมูลนะครับก็จะขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตทั้งต้นทางและปลายทางนะครับก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับซึ่ง ไอ ที ง่ายๆสไตล์จับมือทำนำมาฝากคุณผู้ชมกันใน อี พี นี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการของเรานะครับพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ